สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้อง เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจ มื้อนี้ยังอยู่ที่อุทัยฟาร์ม อยู่บ้านบ่อเสียว อำเภอ ตำบล
ตำบลขามเปี้ย
ตำบลขามเปี้ย อำเภอตระการพืชผล อยู่กับเฮียสันนะครับ นี่เจ้าของกาแฟชัยวัฒน์
ครับผม นะครับ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ นี่เป็นโคมแรกที่บอกว่าอยากจะแบ่งออก
ครับผม แม่นบ่ โคมที่หนึ่ง
โคมที่หนึ่ง
ครับ
แม่มันก็เป็นงัว
วัวไทยธรรมดา วัวพื้นบ้าน
จริง ๆ ตัวนี้นี่ตั้งใจซื้อมาเป็น
แม่ตัวรับ
เป็นแม่ตัวรับ
ครับ เป็น
จะทำ ET ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับ จะทำ ET
จะทำ ET
เอาแม่ตัวรับไปสองแม่ ไปให้หมออะไรนะ อยู่เขาวงนะ
ทำสองแม่
ใช่ครับ ทำสองแม่
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าไม่ติด
เอากลับมาใช่ไหม ไม่ติด
ไม่ติด เอากลับมา
ก็เลยเอามาผสมน้ำเชื้อธรรมดาเอา
ใช่ครับ เอามาผสมน้ำเชื้อธรรมดา
แต่ในคำว่าธรรมดานะก็หลอดละ
โอ้ หลอดละ 5,000 เลยนะครับ
อย่างตัวเนี้ย นี่น้ำเชื้อตัวนี้
หลอดละ
5,000 นะ หลอดละ 5,000 วะนี่
ครับ หลอดละ 5,000
โอ้ กี่เดือนแล้วนี่ตัวนี้
เป็นวัวนอกครับ
เป็นวัวนอก
ตัวนี้พ่อมันเป็นวัวนอก หมดวัวนอกทั้งหมด ที่เรามีไว้ในถังน่ะก็เป็นน้ำเชื้อนอก
เป็นน้ำเชื้อนอกใช่ไหมนี่
ครับ
โอ้ พี่น้อง เป็นน้ำเชื้อนอก แต่ว่าตัวไหนนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวดูในใบอีกที
เพิ่นบอกให้เนาะ
เดี๋ยว
ให้ส่ง
เดี๋ยว ไลน์ให้ ถ้าสนใจก็ค่อยถามเป็นในไลน์ไป
ครับ แต่ว่าลูกมันประมาณ 6 เดือนแม่นบ่นี่ บ่ทันแยกนม
ยังครับ ยังบ่ทันได้แยกนม
บ่ทันแยกนม นี่แม่มันนี่ มื้อนั้นผมถามแล้ว มื้อผมมาถ่าย
ประมาณ 6 เดือนนี่
ถ่ายเที่ยวที่แล้วบ่ได้จ่อยอย่างซี่พี่น้องนี่
ครับ
ลูกมันกินนม แม่น ลูกกินนม
เป็นวัวเลี้ยงหญ้าธรรมดาครับ มันก็เลยบ่ค่อยอ้วนปึกปานใด
แม่นบ่
ครับ มันด้วยสภาพไอ้ราคางัวมันเป็นแบบนี้ เฮาสิไปลงทุนหลายมันก็บ่ได้ มันทุนเรามันก็ไปอยู่กับอาหาร อยู่กับพวกอันนี้หมด มันเฮาสิไปบ่รอด
ครับ นี่แม่มันสูงประมาณเท่าไหร่นี่
แม่ก็น่าจะประมาณ 130 นะ
130
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
เป็นวัวไทยธรรมดาเรา
เป็นวัวไทยแต่ว่าสีได้สีแดง
ครับ
นี่ลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่
แต่ว่าให้ลูกเก่ง ให้ลูกสวย
แม่นบ่ ได้ลูกจักโตแล้วเธอ
ลูกงาม ตัวนี้ลูกแรกครับ ลูกแรก
ลูกแรกเลย เป็นวัวสาว วัวสาว
วัวสาวที่เราจะเอาไปทำ ET นะ
ผสมน้ำเชื้อยากไหมนี่
ไม่ยากครับ ผสมครั้งเดียวติดเลย
โอ้ มาผสมน้ำเชื้อแล้วเทื่อเดียวติดพี่น้อง เบิ่งแต่ละนี่ออกมาเป็นตัวนี้นี่
การทำ ET นี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ มันต้องอากาศ แล้วก็บางทีที่เราไปทำนี่วัวเขาจำนวนเยอะ มันไล่กัน มันกวดกันนะ มันอาจจะทำให้ตัวอ่อนหลุดก็ได้ เป็นไปได้
ลางคนเอาไป 10 หลุด 10 ก็มี
แม่นครับ แม่น
เอานี่ คู่นี่ โคมนี่เท่าไหร่นี่ บอกพี่น้องเฮาเบิ่งนี่
ก็ตามสภาพเศรษฐกิจทุกมื้อนี่ มันก็สิบาง 30,000 หน่อยๆ นี่แหละ
30,000 หน่อยๆ
ครับ
ต่อรองเอา
ต่อรองเอา
เอาเบอร์โทรมา
085
085
610
610
5585
5585 นี่คือโคมแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ แม่ลูกตัวเมียเด้นี่
ลูกตัวเมียครับ
นี่ผสมหรือยังนี่
ยังครับ ยัง กะว่าจะเอาลูกมันออกสักเดือนหน้า
โอ้ ให้มันได้ 7 เดือนเนาะ
มันกินนมเก่งนี่ แม่จ่อยเบิดนี่ ตอนแรกแม่งามอยู่ แม่สวยอยู่
สวยตอนแรกมาเที่ยวที่แล้วนะที่ถามซื้อกันนั่น
ครับ ครับ
ต่างคนก็ต่างบ่กล้าเว้านั่นนะ
ครับ
ถามเฮียสัน เฮียสันก็เว้ามาเบิ่ง ทั้งพี่ก็อยากฟังทั้งพุ่นเว้า
ถ้าเป็นสมัยงัวเป็นราคาเนี่ย แม่นี่ก็บ่ต่ำ คู่นี่ก็บ่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นเนาะ
แม่น แม่น แม่น
หมื่น
30,000 กว่าๆ นี่ล่ะ 30,000 หน่อยๆ
ครับ 30,000 หน่อยๆ
เอา 30,000 หน่อยๆ
มาชมแล้วชอบก็ต่อรองกันเอาเลย
บ่ถึง 35,000
ครับ แม่นบ่
จังโทรมาหาเอาพี่น้อง
ครับ
ไป โคมที่สองบัดตานี้พี่น้องนี่
โคมที่สอง
โคมที่สอง นี่บ่
แม่นครับ ตัวนี้ให้ลูกสวยมาก
ตัวนี้เป็นโคมที่สองเนาะ เฮียสันเนาะนี่เนาะ
ครับผม ตัวนี้โคมที่สอง
แม่เป็นลูก
แม่เขานี่เป็นลูก CY
แม่ลูก CY เฮาได้จดทะเบียนบ่
ตัวนี้บ่ได้จดครับ
บ่ได้จดเนาะ
บ่ทันได้จด
ลูกชายเด้
ว่าสิส่งไปพร้อมกัน ลูกชายก็บ่ทันได้จดครับ
ลูกชายก็บ่ทันได้จดแม่นบ่
ครับ แม่น เพิ่งคลอดได้กี่เดือนเนาะตัวนี้ 2 เดือนกว่าเนาะ
นี่ลูกตัวที่เท่าไหร่นี่
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะ
ครับ ตัวแรกกับตัวผู้ ตัวที่สองกับตัวผู้ ลูกสวยครับ
โอ้ ได้งัวเถิกสองตัวเลย
แม่นี่ให้ลูกฮู้ โตเขาก็ฮู้ จับต้องได้ง่าย เลี้ยงง่าย มีแต่พ่อนอกเบิดครับ
มีแต่พ่อนอกเบิดทุกตัวเนาะ
ครับ มีแต่พ่อนอก
สูงประมาณเท่าไหร่เฮียสันนี่
ตัวนี้น่าจะ 130 ครับ
130 ราคา
ประมาณ ราคาก็สิ 30,000 กว่านี่ตัว ตามสภาพ แต่ว่าแม่เขานี่ซื้อมา 130,000 ครับ
ฮะ
แม่นี่ซื้อมา 130,000
แม่นี่ซื้อมา 130,000
ครับ ตอนราคามันพีคๆ เนาะ สมัยนั้น
ปาด งัวสาวซื้อมา 130,000 พี่น้อง 30,000 กว่าๆ บ่เกิน 35,000 ดอกพี่น้อง โทรมาต่อรองเอา ลูก CY096 ซื้อมา 130,000 ตอนนั้นพี่น้อง ต่อรองเอา สูงประมาณ 130 กว่าๆ นะครับ ราคาก็พอฟังเลยล่ะนี่ บ่ทันขึ้นแม่นบ่นี่ บ่ทันสมเนาะ
ยังครับ ยัง
แต่ว่าดีที่ลูกเป็นลูกนอกเบิดสุโต อ้าว นี่ก็คือโคมที่สองพี่น้อง สนใจจังโทรมา สอบถามพูดคุยกับเฮียสันเอาเด้อนะครับ นี่ลูกแดงดีเหลือเกินพี่น้อง
ลูกงามครับ ลูกงาม ตัวนี้ให้ลูกท้ายดี
ไปบัดตานี้ ไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
โคมที่สามที่จะแบ่งออกให้พี่น้องได้เอาไปพัฒนาต่อพี่น้องนะครับนี่ โคมที่สามบัดตานี้มาเบิ่งโคมที่สามพี่น้องนี่ โอ้ แม่ใหญ่ตัวละแม่นี่
แม่ใหญ่ครับ
สูงมาแม่น 140 กว่าบ่
150 พุ้นแล้ว
150 เนาะนี่เนาะ
ครับ
ลูกตัวที่เท่าไหร่นี่
ลูกตัวนี้ตัวที่ ตัวที่ 3 ครับ
ตัวที่ 3 แม่นบ่
ตัวที่ 3 ลูกแรก ลูกแรกอยู่นำเขา
ลูกแรกนำเขา
ครับ
ลูกสอง ลูกสามอยู่นำเฮาแม่นบ่
ลูกเขาลูกแรกนั่น ตอนสมัยงัวมันพีคๆ เนาะ เขาขายไป 120,000 เด้
ลูกมัน
ครับ
ป๊าด
งาม
งามแม่นบ่
ตอนนั้นงัวมันก็แล่นเนาะ 120,000 ละกว่า 9 เดือนได้ 120,000
โอ้ ตัวนี้เอาเข้ามาแพงบ่
ตัวนี้เอาเข้ามา 60,000 ครับ
60,000
มันให้ลูกเก่ง ราคา 120,000 สมัยงัวพีคๆ เนาะ
อ๋อ อู้ กระดูกใหญ่เนาะแม่นี่เนาะ
ใหญ่ ลูกตัวที่สองก็สวย เป็นตัวผู้ ขายไป 50,000 เด้
บ่
ตอนนั้นงัวมันก็เป็นราคาเนาะ
เออๆ นี่ก็เป็นงัวผู้อีก
ปีกว่าขายไป 50,000
ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้อีกแม่นบ่
ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ครับ
โอ้ ลูกนอกอีกคือกัน
ครับ
นี่พอเอาไว้คุ้มฝูงได้เลยพี่น้องนี่ จักเดือนนี่
ตัวนี้สวย เลือดสายเลือดดีด้วย
บ่
รุ่นเดียวกันครับนั่น ประมาณ 3 เดือน
3 เดือนแม่นบ่
3 เดือน 2 เดือนกว่าๆ กับ
3 เดือนกว่า 3 เดือน อู้ สีไหม หนังไหมพี่น้องตัวนี้ เลือดนอกคือกันนี่ พอเอาไว้พ่อพันธุ์คุ้ม
คุ้มฝูง คุ้มฝูงตาม
ชาวบ้านเนาะ
ฟาร์มชาวบ้านเฮานี่สบายแล้ว
นี่ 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 โคมนี่หลายปานใด
โคมนี่อยากได้ จัก คันสิว่า 40,000 ก็สิว่าแพงเนาะ
เออ
ก็สิซ้ำๆ กันนั่นล่ะ ถ้าผู้ใจเย็นนี่เอาไปคุ้มฝูงนี่ก็คุ้มแล้วเนาะ
แม่น
ราคานี่นะ
มันสีสันหนังได้เนาะ เนื้อหนังได้ แล้วก็โบดอีกต่างหากนะ เป็นงัวแดงเครื่องดำ สามโคม บ่มีตัวแบ่งแล้วแม่นบ่ มีแค่นี้แม่นบ่
มีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้
แค่นี้แบ่ง
เลือดร้อยเก็บไว้ก่อน
เลือดร้อยเก็บไว้ก่อน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบจริงๆ มาดูเอาเลือดร้อย
มาดูเอาเลือดร้อยก็แบ่ง
บ่หลุบหลายก็ขายเบิดทุกตัว
ครับ
คันหลุบหลายก็ทำใจบ่ได้คือกัน
ทำใจบ่ได้
เบิ่งลูกตัวนี้ไหมพี่น้องนี่ พอเอาแฮงนะ ใหญ่คือแม่เลยนี่ แต่ว่าพ่อนี่ต้องรอเช็คกับเพิ่น โทรมาถามเฮียสันเอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาถามเอา หรือเดี๋ยวผมจะฝังไว้ให้นะครับ นี่กลับไปก็สิให้เพิ่นส่งไลน์มาให้เลยบ่จักนี่
ครับ
นะครับ ว่าลูกตัวใดตัวใดสิได้ฝังให้
ผมเฮ็ดหลายอย่างมันก็จำบ่ได้
กะพี่น้องมักกะจั่งโทรมาต่อรองเอา อยากให้พี่น้องเอาไปพัฒนาเนาะ ซุมื้อนี้ราคามันก็พอซื้อ 30,000 กว่าๆ นี่แม่นี่นะ พอเอาแฮงพี่น้องนี่ โคมนี่ จริงๆ พอเอาเบิดซุโต เพราะลูกน้ำเชื้อดีแฮงแต่ละโต ลูกนอกเบิดเลย
ครับ แม่น เพราะว่าผมมีถังน้ำเชื้อเอง ถัง 20 ลิตร ซื้อน้ำเชื้อแบบตัวใดเขานำเข้า SG นำน้ำเชื้อเข้ามา ผมก็สั่งจอง เขาจะมีเซลล์วิ่งมา ก็ใส่ในถังไว้ เวลางัวมันขึ้น เขาก็โทรหาหมอมาเอาใส่ให้เลย
นี่แหละคือจริงๆ
บ่ยาก
ตั้งใจพัฒนาแบบตั้งใจดีเลยล่ะ
ตั้งใจให้มันแบบว่าพัฒนาการ แบบให้มันเป็นวัวที่แบบว่าอัตราการแล่เนื้อสูง
เบอร์โทรติดต่อ
085
085
610 610
610
5585
5585
ครับ
หรือผู้ใดอยากมีอาชีพเสริมเนาะ ขายกาแฟหน้าบ้าน
ครับ ได้ครับ
กาแฟชัยวัฒน์
ครับ กาแฟชัยวัฒน์
สอนให้ครบ มีอุปกรณ์ให้พร้อม
ครับ
เบอร์เดียวกัน
แนะนำให้เบอร์เดียวกันครับ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
มื้อนี้กันนี่ดึงตัวมาเด้อนี่พี่น้องนี่มื้อนี้
แล่นมากะทันหันเลย
<laughs> ดึงตัวมาเด้อ <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อนะครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ครับผม